กราบสวัสดีครับผมวันนี้เรา จะมารีวิวนะครับผมเป็นแม็กลม รุ่น ST64 นะครับ ST64 ตัวใหญ่นะครับผม ST64 ก็คือสามารถยิงลูกนะครับ ได้ถึง 64 มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ครับ เริ่มจากนี่ครับก็จะมีของแถมนะครับเป็นจุดเด่นของยี่ห้อBONCHIตัวนี้นะครับผมก็จะมีอุปกรณ์แถมพวก O-ring ลิ้นต่างๆคือครบหมดนะครับ นี่ครับ น้ำมันนะครับสำหรับ ป้องกันสนิมนะครับหยอดภายในเวลาใช้งานเสร็จนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับจุดเด่นของตัวเครื่องก็ มี safety นะครับ safety นะครับ ถ้าเราไม่กดเข้าที่ชิ้นงานนะครับ safety ก็เครื่องก็จะกดไม่ได้นะครับต้องกดเข้าไปที่ชิ้นงานเดี๋ยวตอนรีวิวเดี๋ยวจะได้เห็นกันชัดกว่านี้นะครับผมแล้วก็ ตัวรางเลื่อนครับ รางเลื่อน นะครับ วันนี้จะใช้กับแค่ปั๊มลม30 ลิตรนะครับปั๊มลมเล็ก30 ลิตรนะครับผม อุปกรณ์ประมาณนี้นะครับเครื่องก็ถือว่า ใหญ่ ดูแข็งแรงนะครับน้ำหนัก มากนะประมาณ 2-3 กิโลนะประมาณ3 กิโลได้น้ำหนัก ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบครับยิงไม้นะครับ ยิงโลหะนะครับเหล็กกล่องลองทดสอบดูกันครับ ครับผมเดี๋ยวเรา ใส่ลูกแม็กนะครับ ตัวนี้นะครับผม แรกก็ ต่อเข้าที่ด้านท้ายนี่นะครับ ครับ เรียบร้อยครับผม ใส่ลูกแม็กครับ ครับ เราเริ่มทดสอบกับไม้ก่อนนะครับผม นะครับเราก็จะนี่ครับ กดเข้าไปที่ชิ้นงานครับถ้าเราไม่กดกรณีที่ เราไม่กดเข้าที่ชิ้นงานนะครับดูเรากดนะครับเราลองกดดูนะครับ ลูกไม่ออกนะครับ อันนี้คือ safety นะครับระบบ safety มองง่ายๆประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าเรากดลงชิ้นงานนะครับเครื่องก็จะทำงานทันทีดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ กดอีกที่ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดู ผิวชิ้นงานที่กดลงไปกันดูครับผม อันนี้ลูกแม็กก็จะจมมิดไปนะครับ สบายๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทะลุออกมาด้านล่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ยิงต่อเนื่องดูนะครับผมกดต่อเนื่องดูว่าจะติดขัดติดอะไรหรือเปล่านะครับ เครื่องยังใช้งานได้คล่องดีไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ครับกดต่อเนื่องนะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูผิวงานประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคครับผมสำหรับยิงไม้ไม่มีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงเหล็กกล่องดูครับผม เป็นประตูตัวนี้นะครับ ทดสอบยิงเหล็กดูครับผม เหล็กกล่องเหล็กบางๆ ไม่น่าจะหนามากครับ 2-3 มิลน่าจะได้ครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบยิงเหล็กกล่องดูกันครับ เดี๋ยวดูผิวงานกันครับผม นี่นะครับผม ยิงเข้าสบายๆอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ครับผม เรียบร้อยครับผมรีวิวตัวเจ้า แม็กลม ST64 นะครับ ถ้า พี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่ต้องการยิง ไม้ที่ลึกหน่อยนะครับ หรือว่าเป็นซีเมนต์นะครับ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็มี safety มีอุปกรณ์แถม ครบชุดตามนี้นะครับทำถังลมที่ผมทดสอบเป็นถังลม 30 ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่ก็ลอง ดูหน้างานให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็เข้ากับหน้างานไหม เป็นสินค้าที่กำลังตามหาอยู่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์พี่ๆหลายๆท่าน เป็นช่างไม้ ช่างโลหะ นะครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ใช้ได้ครับผม เครื่องถือว่าโอเคแข็งแรงครับ มี safety มีอุปกรณ์ครบ ครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปจนจบ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ